แล้วยังมีหน้ามาบอกกับคุกทุกคนว่าเราเป็นเมีย คืออยากจะอธิบายสั้นๆว่าไม่สั้นยาวอยู่ สาเหตุตั้งต้นของคำว่าเมียเนี่ย มันมีที่มานะครับ อะไร อย่าไปนึกถึงเรื่องการอปจ้าปะแจ้กัน ไม่มี อันนั้นไม่มี อย่างพี่ จ๋า แอะแอะเหรอ แม่ ยังไงก็จะวกเข้าให้เป็นอย่างนั้นให้ได้ อย่างนั้นไม่มีแต่ที่มามันมี นะครับ อยากรู้จะได้เล่า พี่โตโน่เนี่ยเขาจะ present มากวันนั้นไปนั่งกินไอติมด้วยกันสองคน ก็กินไอติมมากินข้าวเสร็จก็กินไอติมต่อ ก็กินไอติมด้วยกันสองคน ก็ ร้านไหนก็ช่างมันเถอะ รู้แค่ว่ากินไอติมด้วยกันสองคนนั่งกินไป แล้วก็มาพูดคุยเรื่องความหลังกันอะไรอย่างเงี้ยเออ พี่โน่เขาก็เล่าขึ้นมาว่าเนี่ยลิศรู้ไหมว่า พี่เนี่ยแบบเป็นคนแบบเปิดเผยกับน้องๆแค่ไหนพี่เปิดหมดเปลือกมีใครบ้างที่เจอกันวันสองวันแรกเปิดก้นให้ดู พี่โน่เขาบอกอย่างนี้เออเหรอ ฮะชอบไหม นั่นไง คือมันเป็นในเรื่องของบอกว่าความสนิทสนมกันเออเจอกันวันสองวันแรกกูแก้ผ้าให้ดูอะโตโน่เดอะสตาร์ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นด้านหลัง ล่าสุดมานี้ โตโน่เดอะสตาร์เกิดขึ้นอะไรขึ้นมาไม่รู้ อยู่ดีก็มาพูดเรื่องแบบเออรีบต่อไปเราจะได้อยู่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ย เป็นยังไงบ้าง
อันนี้อัดอย่างเดียวเลยเหรอ
เดี๋ยวก็แยกย้ายกันอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไม่เคยได้เจอกันอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ได้พูดให้น้อยแต่ว่าพูดจริงๆนะครับเดี๋ยวก็ไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าอ่ะลิศไหนๆเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันแล้ว เขาทำอย่างนี้ต่อหน้าลิศเดอะสตาร์ครับ แต่รอบนี้เขาไม่ได้หันหลังให้ เขาหันหน้ามาจังๆ
แก้ผ้าแล้วหันหน้ามาหาลิฟ
อะอะไรฮะ
แล้วลิทำไง
อุ้ยถามลักษณะเป็นไงด้วย ออกตัวแรงไปนะครับ ก็อยากบอกแฟนๆทุกคนว่าดีแล้วที่หลงไหลในหน้าตาของพี่โตโน่ เพราะส่วนนั้นเนี่ย ขอไม่บอกดีกว่า เออ อะไรครับ ฮะ เรารู้กันใช่ แอบเมาก็มีการขออนุญาตพี่โตโน่แล้วพี่โตโน่ตอนขึ้นมานี้ได้ขอพูดเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าถ้าได้ยินอาจจะมีการแก้แค้นหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ลิคิดว่าประวัติของลิศเท่าที่อยู่กับพี่โตโน่มาไม่มีประวัติเสื่อมโทรมเสียหายนะครับ นะฮะ รักนวลสงวนตัวเก็บรักษาของสงวนอย่างดีมาตลอด นะฮะ ขออย่างหนึ่ง อย่าเอากลับไปฝันนะ ฟ้าผ่านะ <laughs> นะครับ มาฟังเพลงดีกว่ามาฟังเพลงของลิศกันบ้างดีกว่าทีนี้ก็ฟังเพลงพี่โตโน่นะครับน้องต้องตานะครับแปลมาทั้ง